สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่บรรยากาศของการแข่งขัน MotoGP ฤดูกาล 2024 เรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นด้วยการทดสอบก่อนเปิดฤดูกาลหรือ Winter Test ในรอบ Shakedown ดานี่ เปโดรซา เทสไรเดอร์ของ KTM เป็นผู้นำในการทดสอบวันแรก สำหรับ Shakedown นะครับ จะเป็นการทดสอบของเทสไรเดอร์และรุกกี้น้องใหม่ใน MotoGP จะมีสิทธิ์ที่ได้ลงทำการทดสอบก่อนนักแข่งคนอื่น 3 วัน ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ณ สนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ประเทศมาเลเซีย จะมีนักแข่งที่มีสิทธิ์ลงการทดสอบทั้งหมด 7 คนได้แก่ ดานี่ เปโดรซา เป็นเทสไรเดอร์ของ KTM ครับ โพเอสปากาโล เป็นเทสไรเดอร์ของ KTM เช่นกันครับ สเตฟาน แบรดเดิล เป็นเทสไรเดอร์ของ Honda ครับ ไมเคิล เฟียโร เป็นเทสไรเดอร์ของดูคาติครับ คาร์ ครัทโล เป็นเทสไรเดอร์ของยามาฮ่าครับ ลอเรนโซ ซาวาโดรี เป็นเทสไรเดอร์ของอพริเลียครับ และเปโดร อคอสตา รุกกี้น้องใหม่จากทีมเรดบูลแกรสแกรสแท็กตรีครับ สำหรับผลการทดสอบวันแรกปรากฏว่า ทางฝั่งของดานี่ เปโดรซาทำเวลาได้ดีที่สุดอยู่ที่ 1.59 นาที ตามมาด้วยน้องใหม่อย่างเปโดร อคอสตาทำเวลาตามห่างเพียง 0.152 วินาทีเท่านั้นครับ และอันดับที่ 3 ตกเป็นของโพเอสปากาโลทำเวลาห่างจากผู้นำอยู่ที่ 0.182 วินาทีครับ ในส่วนของวันที่ 2 และวันที่ 3 นะครับ นักแข่งที่ใช้รถแข่งของยามาฮ่าและฮอนด้าจะรับสิทธิ์ตามกฎสัมปทานใหม่ที่ตั้งขึ้น และมีสิทธิ์ลงขี่ด้วย เท่ากับว่าจะมีนักแข่งในสนามรอบ Shakedown ทั้งหมด 13 คนครับ โดยมีฟาบิโอ กัวตาราโร และอเล็ก ริน จากทีมมอนสเตอร์เอเนอร์จียามาฮ่า โจอันเมีย และลูก้า มารินี จากทีมเรปโซฮอนด้า โยฮัน ซาโก และทาคาอากิ นาคากามิ จากทีม LCR Honda เพิ่มเข้ามาในวันศุกร์และวันเสาร์ครับ